มาหนองคายค่ะ แวะถ่ายกับหลักกิโลใหญ่สักหน่อย ดูน่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศหรือเปล่าหลักกิโลนี่ ขอถ่ายให้เพื่อนๆดูหน่อยนะจ๊ะ ถ่ายให้เพื่อนดูหน่อยจ้า นี่จ้ะ อุดรสิบเก้ากิโลขอนแก่นร้อยสามสิบเก้าราชสีมาสามสามร้อยสามสิบเก้ากรุงเทพห้าร้อย แปดสิบเอ็ด เสากิโลใหญ่อยู่ที่อำเภอเพ็ญค่ะ ทางไปหนองคาย แวะถ่ายค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาหนองคายค่ะ มาหนองคายบ้านนาก็ได้มาส้มสวนผักมวนมาส้มดอก มาเก็บเมื่อกิน <laughs> ไปเบิ่งว่าหน้าเขาเพิ่นปลูกผักอีหยังแน่ จ้า มาจ้ามาส้ม ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองสิลักเมื่อปลูกก่อนนะ อันนี้บักเขือเทศ ผัก <laughs> ผักเดี๋ยวต้นเดียว อันนี้หอมเปรย์สะระแหน่ อันนี้ผักผักซี่อย่างไรซี่ไทยซี่ไทยเป็นดอกแล้ว พูดเนี่ยย่ายงบงบอยู่กำลังเก็บผักไข่ ย่ายกำลังเก็บผักไข่ นี่
นี่ใบผักฟามเปลี่ยนนั่นนี่เอาไปกินกับตำหุ่งเอาใช่ไหม
โอ้ผักดอกใบกระเทียมตัวนี้
นี่ใบกระเทียม
ใบกระเทียมใบกระเทียม
ไปกินกับตำหุ่งเอาไหม
มาหาแอมแปรเก็บผักกันนี่เพิ่นกำลังลกหอมให้
เขาจะปลูกอะไร
ลกหอมหอมให้ นี่หอมอันนี้ อันนี้หักหมดแล้ว เหลือแต่ต่อมัน เหลือแต่ต่อมันนี่ดาวเรือง บักนาวสองต้นยังสูงเลยค่ะ โอ้ มาเบิ่งทางนี้มาเบิ่งทางนี้มาเบิ่งนาว โดกเด้อนี่เด้ออย่าว่าบ่โดกเด้อหมากมันหลายคือหยังนี่เด้อนี่ นี่ อืม อันนี้เพิ่นเพิ่งแปะไหมนี่ เพิ่นเพิ่งแปะมา <laughs> ผักหอมป้อมมันแปะได้พร้อมทีนี้
ขึ้นสาย
โอ้ขึ้นสายว่านหอมป้อม มันใบมันใบมันคือกัน อันนี้ผักสลัดแล้วเพิ่งแปะ คือบ่ได้ปลูกหลายค่ะพี่น้องปลูกแค่เพิ่นปลูกแค่น้อยๆปลูกไว้กินซื่อๆบ่ได้ปลูกขายปลูกหยังเพิ่นปลูกไว้ถ้ากินคือแบบว่าเราบ่ต้องไปซื้อกินมันปลอดภัยดี มะเขือเทศ เบิ่งแหน่ อ้อเจาะแอะแจะอยู่หม้องใดที่ว่างหน่อยๆเราก็ไปปลูก อันนี้ต้นอีหยังนี่ ต้นหยังนี่ยาย
ไง
นี่
ต้นนั้นนะบักม่วงขาวมะนาวโห
โอ้ข่อยขอเด้อซั่นข่อยจะเอาไปปลูกอยู่บริษัท เพราะอันนั้นบ่ขึ้น มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ เดี๋ยวจะแอมแปะเอาอีกแล้วค่ะ แอมแปะเอาอีกค่ะ อืม ค่ะ
เอาอันนี้ไปย่าย
ก็บ่ไกลค่ะ พี่น้องขี่รถมาประมาณ เท่าใดวะ หกสิบโลค่ะ จากบ้านมา มาเล่นน้ำนาอยู่หนองคายมาตลอดมาสุเดือนค่ะ ยายแล้วอยู่ กับตาสองคน ลูกสาวก็ไปเฮ็ดงาน อืม
เห็นบ่ นี่ความมัน
จ้าแค่นี้เด้อค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ความนี่คน